เดี๋ยววันนี้ป้าจะเล่านิทานให้ฟังนะ โอเค โอเคไหมครับ โอเคไหม วันนี้ป้าจะมาเล่าเรื่องเจ้าหญิงเอลซ่ากับอันนา วันนี้อากาศแจ่มใสมาก อันนาและเอลซ่าอยากไปเดินข้างนอกมั่งจังเลย ดูเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมบรรยากาศดีมากเลย ทั้งสอง สาวพี่กับน้อง ตกลงที่จะออกไปขี่จักรยานแข่งกัน พี่อันนา ขึ้นนำอยู่ เธอกำลังจะชนะแล้ว เอ้ยนั่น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  ว้าว ไปแล้วพี่เอลซ่าตามหลังมา ติดติดเลย พี่เอลซ่าใช้เวทมนต์ และเธอก็ต้องเอาชนะอันนาให้ได้ อันนาบอกว่าเฮ้ยพี่เอลซ่าไม่ยุติธรรมเลย อันนาพบกับเพื่อนๆ และพวกเขามีสีหน้าที่กังวลมากเลย นี่ อันนี้น่าจะเป็นคริสตอฟกับสเปนแน่ๆ อันนาจอดจักรยาน เธออยากรู้สิ่งใด มีสิ่งใดเกิดขึ้นหรอ สสเวนและคริสตอฟเจอบางอย่างที่ตัวใหญ่มากบริเวณภูเขา เฮ้ย จริงเหรอ พาเราไปดูหน่อยได้ไหม พี่เอลซ่าบอก ทั้งสองพี่สาวตกลงที่จะช่วยกัน ได้เลย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปที่บนภูเขานั้นนะ เราจะต้องไปหามัน พี่เอลซ่ากับพี่แอนนารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดกันหนาว แล้วก็เสื้อคลุมและถุงมือ พวกเขาเจอโอลาฟ โอลาฟอยากไปด้วย ฉันขอไปด้วยได้ไหม เอลซ่า พี่แอนนาบอกว่าได้เลย งั้นเราไปด้วยกันเลยนะโอลาฟ แหมพี่ก็เลยจับมือกันขึ้นไปบนภูเขานั้น อันนาและเพื่อนๆ ขึ้นไปบนภูเขา ขณะที่หิมะกำลังตกหนักนั้น เอลซ่าและโอลาฟชอบหิมะมากทั้งคู่ เลยออกไปด้วยกันเลย เอลซ่าและโอลาฟมองพวกเพื่อนที่มีหิมะปกคลุม เต็มตัวไปหมด เอลซ่าจงใช้เวทมนต์ขจัดหิมะนั้นออกไป Let it go Let it go นี่ เห็นไหม เวทมนต์ช่วยให้พี่ไม่มีหิมะปกคลุมแล้ว เหล่าพ้องเพื่อนออกไปตามหา ทันใดนั้นก็เจอสัตว์ประหลาด ฮะ มีหิมะมากเกินไป จนพวกพี่ๆมองทางไม่เห็นแล้ว โอลาฟได้ยินเสียงหนึ่ง มันคิดว่าเป็นเสียงกระเพาะของสเปน ฮะ เสียงท้องร้องหรือเปล่า อยู่ในท้องนะ อันนาฉลาดพอที่จะรู้ว่ามันเป็นเสียงสัตว์ประหลาด มันไม่ใช่เสียงร้องร้องแน่ๆ เหล่าพ้องเพื่อนเดินตามกันออกไปเสียงดัง เอลซ่าจึงเกิดความคิด เสกบันไดน้ำแข็งขึ้นมา Let it go อีกรอบ Let it go ทำไง Let it go Let it go อ่า มาแล้วบันไดของเอลซ่า เป็นบันไดสูงมาก แน่ไปแล้ว เดินขึ้นไปกันเลย คริสตอฟ อันนาและเอลซ่าขึ้นบันได พวกเขาเห็นต้นไม้สั่นไหว โอลาฟและสเปนคอยอยู่ช่องล่าง แล้วพวกสเปนกับโอลาฟก็ปั้น มนุษย์หิมะ สวยไหม สวยไหม สวยเลย คราวนี้ อันนามองเห็นบางอย่างที่กำลังจะมา เธอบอกว่าโอลาฟไปซ่อนตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ โอลาฟได้ยินเสียงนั้น อ๋อ มันไม่มีอะไรนะ มันคือนก กาบ กาบ แหม Koomsup ดูนกเหรอครับ นั่งดีๆ ชึบ นกมาแล้ว นี่ Koomsup เจอแล้ว สิ่งบางอย่าง คืออะไรอ่ะ เฮ้ย สัตว์ประหลาด คือ มาเมโล สัตว์ประหลาดมาเมโล เข้าไปกินกันเลย นี่ โอลาฟกอดเพื่อนๆของมัน เพื่อนของมันก็กลับไปให้แน่ๆ ตุ๊กตาหิมะ ดีใจใหญ่เลยเห็นเพื่อนๆ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วบนภูเขา ตัวเนี้ยคือเพื่อนของโอลาฟ อ่า คริสตอฟเลยเกิดความคิดตุ๊กตาหิมะยักษ์สามารถช่วยเราส่งน้ำแข็งได้ เฮ้ย ไอตัวใหญ่ไปช่วยส่งน้ำแข็งหน่อย โอลาฟบอก เย้ มีคนช่วยส่งแล้ว ตุ๊กตาหิมะดีใจ ตอนนี้มันไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ไปอยู่กับเอลซ่าแล้วก็อันนาอย่างมีความสุข เย้ จบแล้ว Koomsup ชอบไหมครับ ชอบ อ่ะ จุ๊บป้าหน่อย kiss kiss ป้าแล้วเร็วๆๆจุ๊บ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 ป้า เอ๊ะเขิน เขิน